ก็ก็ร้อยตังค์นี่ถ่ายรูปดิ
นี่มันมองนี่ใส่ม้วนร้อยร้อยตาม
อ่า นี่แบบนี้
ถ่ายไม่ได้ดิ
นี้เลย
ต้องให้ม้วนออกทางนี้เนาะ
เต็ม
ออกบนเหมือนกับตัวนี้เลย
เอากระตอนเขาถอดอ่ะเขากระจำดิ
แมนอีลี
นี่เลีย
เออ เออ เขากระจำดิว่ามันถอดตั้งแต่
อืม
อ่ะ
ก็นี่ไงมันก็ไปตามนี่เด้นี่เด้
ใช่
ใช่ครับตามนี้เลย อ่ะ
ตามสเต็ปของมันนั่นแหละ
เสร็จ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่อง ไอตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
แค่หมุนอันนี้ขึ้นมา มันจะเด้งขึ้นมาเอง
อืม
หมุนขวา
ใช่ครับตามลูกศรนี้เลย
ตามลูกศร
ค่ะ
อ่ะเวลาปิดก็กด
ค่ะ
เหมือนนี้ ตึ๊บ เด้งอ่ะ เปิดมาเสร็จ เจอหน้านี้เลย
อือฮึ
อ่ะมันจะตั้งแค่ <coughs> ความยาวซอง ดูต่อไปเนาะอ่ะตัวนี้ที่ว่าไงที่เปลี่ยน หน้าจอหลักตอนนี้ก่อนเนาะ <coughs> ตัวนี้ ลิงก์ ก็เหมือนกับตัวนู้นความยาวซอง อ่า photo ก็เหมือนเปิด mark เหมือนกับตัวนู้น
อือฮึ
เนาะอ่ะในการเปิดความยาวซองตัวใดที่เปลี่ยนนะครับ กดเมนู ปุ่มนี้ มอเตอร์หนึ่ง setup ก็กดเมนูไปซ้ำอีกรอบหนึ่ง ลิงก์ต้องการความยาวเท่าไหร่ก็ใส่กดเมนูซ้ำอีกรอบ อ่ะ เลื่อนตำแหน่ง
อืม อันนั้นเป็นตัวเลื่อนตำแหน่งแล้วก็เราจะเปลี่ยนตัวเลขก็ที่ลูกศร
แค่นี้ ใช่ครับอ่าเปลี่ยน ขึ้นลง
โอเค
อ่า เลื่อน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 อ่าตามที่เราต้องการเสร็จก็ให้กด
อี เอส ซี
อี เอส ซี เลย
เป็นการเซต
เรียบร้อยทีนี้แค่เนี้ย
โอเค
ครับผมถึงตัวต่อไปก็เป็น speed film คล้ายๆกับตัวนี้ เครื่องนี้เนาะ
อือฮึ
ค่ะ
อ่าอันนี้ speed film จะเป็นเลขสูงหน่อยแปดสิบ เก้าสิบอะไรพวกนี้อันนี้มันมี maximum แค่หกเนาะ สี่ ห้า หกโดยต่อไปที่ใช้อยู่กันอยู่ ขึ้นอยู่กับความยาวเป็นหลักเหมือนกัน เนาะหลักๆที่ตั้งแค่นี้แล้วก็เปิด mark photo เอส พี เห็นไหมครับ
เอส ดับเบิลยู
เอส ดับเบิลยู
อ๋อ เอ ดับเบิลยู
แล้วก็สวิตช์
อ่า ถึงไอตัวฝั่งนี้มันจะเป็น
follow up
follow up จะต่างกันอยู่แค่นี้
อืม
เนาะ อ่า mark เหมือนกันถ้าไม่มีก็ off เอาไว้
อือฮึ
มีก็ on แค่นั้นถึงข้างล่างก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
ถ้าไม่มีไม่มีไอตัวมา
อ่า ตัวนี้เนาะ
ถ้าไม่มี mark
ก็
อ่า
เป็น off ไป
off กดเมนู
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ ลูกศรลง เสร็จแค่นี้ อันนี้ก็คือปิดแล้ว
โอเค
อ่าแต่ถ้าจะเปิดก็เมนูซ้ำอีกรอบให้มันเป็นตึ๊บๆอย่างนี้
อือฮึ
กดบนก็ได้ล่างก็ได้อ่านะ ให้เป็น on ซะอ่าแล้วกดกลับ อีกรอบหนึ่งให้มันขึ้นมาอยู่หน้าจอหลักถึงแถวๆล่างๆเนี่ยครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตั้งอะไรแหละมอเตอร์สองอะไรพวกนี้ไม่มีเนาะ อันนี้ง่ายกว่าตัวนี้เราไม่ต้องตั้งอะไรเยอะ ใส่แค่ความยาว หรือจะใส่เปิด mark ไม่เปิด mark แค่นั้นเนาะเพราะ
อืม
speed ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกัน
โอเค
ได้
เนาะอ่าไม่สี่ก็ห้าอยู่แค่เนี้ย มันจะไม่สูงมาก กดกลับไปที่หน้าหลัก แค่นี้เรียบร้อย อ่ะแล้วก็รออุณหภูมิเหมือนกัน อันนี้สองแนว เหมือนกับตัวนู้นเลย
ก็คือเป็น
ในการวางฝั่งนี้ก็แนวตั้ง
แนวตั้งแนวนอน
ฝั่งนี้ก็แนวนอนใช่ครับ อุณหภูมิเซต
ซ้ายตั้งขวานอน
อ่ะก็กดปุ่ม อี เอส ซี
โอเค
อ่าครับผมใช้ลูกศรขึ้นกับลงเนาะไม่ต้องไอเลื่อนตำแหน่งนี้ไม่ต้องก็ได้
โอเค
ขึ้นกดปุ๊บมันจะวิ่งขึ้นให้ไปทดไปเรื่อยแต่ถ้าเราจะปรับเลขหน้าหมายถึงว่ารีบๆใช่ไหมกดลูกศรนำหน้ามาก่อนก็ได้อ่า ก็ปรับให้เหมาะสมก็เหมือนกัน เนาะอ่าถึงแถวตัวไอตัวนี้ปุ่มแดงเนาะ จะเป็นปุ่ม start stop ไอตัวนี้เป็นสีเขียว
อือฮึ
อ่า
ดูเหมือนจะเล่นยาก
จะ start กดนี้
เดี๋ยว
แค่นี้
ลองเองเหรอ
stop ก็ปุ่มเดิม
อือฮึ
อ่าถึงตัวปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม jog หมายถึงว่า manual เนาะไอตัวนู้น manual มันจะมีหน้าจอแยก
จับนี่ ไม่ค่อย
โอเค
อ่า
ไม่ใช่ซองเหมือนขนม
ดูซะสิ
เนี่ยครับ
ซองมันเหมือนซองขนม
jog อ่าไว้สำหรับตั้งมีดหรือทำความสะอาดบางทีจะให้มันอ้ากว้างอ้าน้อยเนาะ
ดูแล้วใส่ขนม
อ่า
เอามือเข้าไป
แค่นี้
เอามือเข้าไปนิ้วขาดมัน
ลอง
นะเพราะ
เหลือเลย
เหลือ
ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันจะง่ายกว่าอันนี้เยอะ
มีแถบ
เพราะไม่ต้องกดอะไรมากเนาะถ้าเราเปิด อ่าหมายถึงว่าลิงก์แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะความยาวซองอะไรพวกนี้ได้เปิด
นั่งละ
mark เรียบร้อยก็แค่ใช้ start stop รออุณหภูมิไม่ได้แค่นั้นเอง
ปุ่มสีส้มตัวนั้นคือปุ่มที่ไว้สำหรับง้าง
jog manual ด้วยมือใช่ครับกดแช่มันก็ทำงานตามมือ
สำหรับมือ
อืมโอเค
โอเคเข้าออกอย่างเดียวไอ้กับหนีบอย่างเดียวเนาะมันจะไม่มีการลากอ่าแต่ท่านี้ ผมจะลงอ่ะ สตาร์ทตรงนี้เรียบร้อยเลย
ของเส้นเป๊ะ
former ก็ปรับคล้ายๆกัน
อือฮึ
อ่าถ้าหมายถึงว่าตะเข็บไม่อยู่ตรงกลางแต่ดูทั่วไปอ่ะมันแบ่งมาแล้วมันจะไม่กลางเด่นนะ
เขาหอนเลยวะ
เพราะมันต้องเผื่อตะเข็บ
อือฮึ
ต้องเต็มเนาะ
เวลาพับมาแล้วมันต้องอยู่ตรงกลางเนาะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบีบคู่กันแล้วมัน
ไม่ไม่ว่าได้
มันอยู่ดอก
อยู่ตรงกลางแบบนี้เวลาพับมาปุ๊บมันจะเอียง
อืม
อืม
ทางไหนกันหนึ่ง
โอ
โอเคไหม
โอเค
อ่าแต่ถ้าบนกับล่างไม่เท่ากันอ่ะ
คือจังซองขนม
อยู่ที่ former เอียงซ้ายเอียงขวา
จะต้องขนมต้องขนม
ชิเออโดโซโดโซโดโซ
แต่ถ้าเหลื่อมเหมือนกับตัวนู้น สไลด์ในแนวระนาบเนาะ
โดโซใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อ่า ถึงเปิดปิดผงไอตัวนู้นเรากดที่หน้าจอถูกปะ
อันนี้ซองกาแฟ
ตัวนี้
บ่
แต่
โยกมือ
แม่นซองกาแฟ
แต่
อือฮึ
ไม่ใช่
ซองกาแฟ
อ่ะเดี๋ยว
ตัวปล่อยผง
เล็กกว่านี้
เดี๋ยวตั้งให้ยาวอ่ะ ลองไปดูในกาแฟไซส์นี้
<laughs> เน็ตกาแฟนะ
มันสามารถตั้งความยาวได้
อ่า
ใช่เหรอ
อ่าเนี่ยครับได้อ่า
อ่าเดี๋ยวลองลองให้
นั่นไง
เดี๋ยวทำให้ดู
ยาวเท่ากับกาแฟก่อน
เป็นไงลองนี้
เหมือนเมื่อกี้
ตั้งได้
ยาวไหม
ที่เราบอกว่าเปลี่ยน length ใช่ไหม length ก็คือความยาวกดเมนู
ชอบ
มอเตอร์หนึ่ง เนี่ย
เมนูมอเตอร์หนึ่ง
ดูทึบๆตรงไหนก็คือตัวนั้นที่เราต้องการจะตั้งเนาะ
อืม
อืม
อ่าแต่สมมุติเราจะเข้ามอเตอร์สองเราก็กดลูกศรลงเห็นไหมครับมันจะแถบ
อืม
เหมือน
ทึบแต่เราตั้งแค่มอเตอร์หนึ่งอย่างเดียว
อายุ อืม
กดเมนูซ้ำอีกรอบหนึ่ง length
อ่าฮะ
ได้ปากกาให้
เราต้องการกดไอ้ตั้งอันนี้ใช่ไหมครับ
ซองกาแฟส่วนใหญ่สิบสี่เซน
เราก็กดเมนูซ้ำอีกรอบหนึ่ง
สิบสี่ร้อยสี่สิบ
อ่าหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็
โอเค
อ่า
กดกลับ
yes สิ
กลับ
แค่นี้แหละ
เมนูมอเตอร์หนึ่ง
แค่นี้
อือฮึ
เมนู
ง่าย
เล้ง
มอเตอร์หนึ่งเล้ง
ใช่ไหม
อืม
อ่ะสตาร์ทดู
เออ
ดีไหม
มันก็จะตัดยาวขึ้นใช่ไหม
สตาร์ทสีแดง สตาร์ทสีแดง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมทีเนี้ย
มันก็จะตัดยาวขึ้น
เนี่ย
ขนาดก็จะเป็นซองกาแฟ
อันนี้ซองโอวัลติน ไม่ใช่ไมโลแล้วเหรอเออ
ฟังไหมโน
อ้าวงั้นจำ
บ้า
ไม่พวกเน็ต
ผิด
หมายถึง
กาแฟพวกนั้นก็จะประมาณ
กาแฟเนสเนสกาแฟด้วยใช่
ประมาณนี้แหละ
นี้
ไม่ประมาณนี้เนี่ยประมาณเนี้ย
สักสิบ สิบสามร้อยสามสิบ
ไหนอ๋อ
อ่า
ไอ้ยาวเกิน
ยาวใช่ไหม
อันนี้เป็นพวกซองโอวัลตินเลยพวกนั้นนะ
ซองโอวัลตินประมาณเนี้ย
มันตินจะอ้วนกว่านี้ซองจะกว้างกว่านี้
อืม
ป้าติ๋มสนใจไหม
โอนตินฟิล์มจะประมาณ หน้ากว้าง ร้อยสิบอันนี้มันเก้าสิบ
คือมันสามารถเพิ่มขนาดฟิล์มได้
สาม
แต่ต้องเปลี่ยนนี่นะครับต้อง
สูงสุด
เปลี่ยน former
เปลี่ยนตัว former เอา
อ๋อแล้วมี spare มาให้ใช่ไหมคะหรือ
อันนี้แค่
ใช่ครับติดเครื่องมา
ไม่มี
size standard เนี่ยนะครับ
หรอ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้ไซส์นี้กันนะครับ
อันนี้มันร้อยยี่
ร้อยยี่ถูกรู้ได้ไงเนี่ย
ก็กดเมื่อกี้ก็บอกเรา
ดูตรงนี้ไงเนี่ยร้อย
อ๋อ
ถาม
ยี่เออ
อันนี้ร้อยยี่
นั่นกาแฟมันจะประมาณสิบสามถึงจำผิด
อันนี้ร้อยสี่
ไหน
ใช่
อันนี้ร้อยสี่อันนี้ร้อยยี่
ใช่ไหม
นี่ร้อยสี่นี่
ก็ไม่รู้มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่จะบรรจุด้วย
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ที่มันไม่นิ่งอ่ะเราไม่ได้ปิด
อืมเขาถืออยู่
mark ไงเพราะเราจะเดินตามความยาวที่เราต้องการไงแต่ถ้าความยาวจริงของ
อื ม
mark ตัวเนี้ยมันอยู่แค่เนี้ย มันเราต้องปิดด้วยถูกไหมถ้าเราจะเดินยาวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสั้นบ้างยาวบ้างสั้นบ้างยาวบ้างมันจะไม่นิ่งแล้ว เนาะ
โอเค
เห็นไหมง่ายบอกแล้ว
ตัวนี้ลูกเล่นน้อยกว่า
ใช่
ตรงนี้ของแถมมาเนาะ
ลูกเล่นมันไม่ซับซ้อนมากอ่ะตัวนี้
ไม่ซับซ้อน
อ่าถ้าจะเปิดผงด้วยสมมติลองอ่าเติมผงไปแล้วใช่ไหมครับ อ่ากดเครื่องเดินให้เป็นซองเปล่าก่อน ออกมาแล้วซองไม่รั่วไม่อะไรพวกนี้อ่าเราก็ปล่อยผงทีนี้จานมันก็หมุน ตวงเทลงเทลงแต่ตัวนู้นมันจะฟูส่งให้ อ่า ทีนี้เนี่ย ก็ผงก็ลงเรียบร้อย
เอาแม่กาแฟ
อ๋อ
ถ้าเราจะหยุดเครื่องเราก็ปิดจานก่อนให้มันออกมาเป็นซองเปล่าก่อนเนาะ
ไอตัวเครื่องนี้มีตัวระบุน้ำหนักซองไหมคะ
ตอนเริ่มเดิน
เป็นตัว
ตัว
ตอนเริ่ม
ปรับ
แดงแดง
เดินเครื่อง
ครับ มันจะไม่มีค่าพื้นฐานให้
ตอนเริ่มเดินเครื่อง
ถ้าพวกกาแฟใช้
อืม
ให้แบบให้ยกลงมาก่อนบ่ให้
สกรูแบบนั้นไม่ได้ครับ
อืม
มันเหนียว
ผงมันลงไง
มันติด
ให้ให้เบิ่งซอง
เพราะแบบ
มันต้องใช้
ก่อน
ให้
ใช่
ครับ
ถ้วย
เบิ่งซอง
ไม่ลง
ซอง
ถ้วย
ก่อน
ก่อนเออ
ตวงเอาอะครับ
ก็กดตัวแดง
ใช่
กดตัวแดงแล้วก็เบิ่งซองก่อนแล้วค่อยยกตัวนี้
มันจะใช้ต่างกันนะพี่ระบบต่างกัน
ใช่
ตัวนี้ใช้ถ้วยเป็นตัวกำหนด
ตัวนี้ไม่ต้องกด
ยกอันนี้ก็
น้ำหนัก
อะไรเลยยกขึ้นเฉยๆใช่ไหม
ถ้วย
ยกขึ้นใช่ครับถ้าเราจะปิดก็กดลง
ใช้ตวงเอาอะพี่พี่นึกออกไหม
ค่ะ แต่ตอน
แค่นั้น
ตวงแล้วเครื่องมันจะกวาดให้เรียบแล้วก็หยอดลง
ตอนที่เราเริ่มที่เราจะผลิตอ่ะ
อ่า
ไป
เรา
อืม
เพราะว่าใช้แบบสกรูไม่ได้
อันดับแรกเลยเราปิดไอ้นี้ก่อน
ไอตัวนี้มันจะมีตัวนี้เป็นตัว
ปิดจาน ใช่
ใช่
ตัวนั่นอีกที
กดอย่างนี้
ใช่ครับ
นึงอยากสมมุติว่าสิบห้ากรัม
กดปิด ปิดเพื่ออะไร
ก็
สมมติใส่แล้วอันนี้คือสิบห้ากรัม
เพื่อเราจะตั้งซองให้สวยก่อน
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าไม่ใช่
หมายถึงว่าไม่ให้รั่ว
ถ้าอยาก
สิบห้ากรัมถ้า
ไม่อะไรพวกนี้ก่อนตามความยาว
ก็
สมมติตัวนี้แค่สิบสิบห้า
ที่เราต้องการก่อนเนาะ
อ่า
ก็คือต้องใส่ตรง
ครั้งแรกแต่ถ้า
ใช่ใช่ครับ
นี้
ครั้งต่อไปเรารอแค่อุณหภูมิอย่างเดียว
แล้วยังไม่พอมันยังปรับนี่ได้อีกครับพี่
ทีนี้พออุณหภูมิได้เรา
อ๋
ให้
เดินเช็ค
อ
ถ้วยสั้นถ้วยยาวได้อีก
เช็คซองอีกรอบหนึ่งดูว่ามันรั่วไม่รั่ว
ก็คือปรับน้ำหนักได้เหมือนกันแต่จะใช้ถ้วยเป็นตัวกำหนดเพราะว่าของเหนียวเหนียวมันใช้สกรูไม่ได้
แต่ถ้ามันไม่รั่วแล้วความยาวหมายถึงว่าสวยแล้วหมายถึงไม่เหลื่อมไม่อะไรพวกนี้
ก็คือเราต้องตวงตวงเพื่อเทียบกับตัวนี้มา
เราก็เดินไปสักสามสี่ซองก่อนให้มันเป็นซองว่าง
ใช่หรือว่าเรา
ก่อน
เปล่าก่อน
ลองบรรจุดูแล้วเราก็เอาไปชั่งดูว่ามันมากมันน้อยแล้วเราก็มาปรับอีกทีนึงได้
แล้วก็ปล่อยผงลงเลยทีนี้ แต่ทีนี้พอเดินไปสักพักหมายถึงว่า
อืม
แดงค่ะถุงแดงข้างบน
ตัวนี้จะไม่มีตัวปรับน้ำหนักเหมือนตัวนู้น
แทงกันอะ
ใช่ครับตัวนั้นใช้กับพวกนั่นแหละที่ดร.
ตัว stop เนี่ยครับมันจะทับทับกันอยู่เนี่ย